คลิปนี้เราจะมาบอกรายละเอียดแบบชัดๆนะคะ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ Fingerboard setup นี้นะคะ ที่เห็นนี่ก็คือเราจะบอกตั้งแต่อันแรกนะคะว่า deck เนี่ยนะคะก็คือบอร์ดเนี่ยนะคะ เป็นของร้าน Itchy fingerboard นะคะ ที่สำคัญของเขาคือเขาเป็นรุ่น Limited นะคะทำออกมารุ่นนี้จะมีแค่ 3 แผ่นเท่านั้นนะคะ คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยก็คือไม่ผลิตแล้ว แผ่นนี้ก็คือมีชื่อรุ่นว่า Home นะคะ Home ที่แปลว่าบ้านนะคะ เราก็ได้มา อันนี้เป็นขนาด 34 นะคะ 34 มิลนะคะ ก็เป็นแบบเป็นทรง low shape นะคะ จะเป็นทรง low shape นะคะ แบบนี้เขาจะทำออกมาเป็น low shape นะคะ nose tail ประมาณนี้นะคะ คนทำเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าเขาอยู่ที่ไทย แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยนะคะ ชื่อ Jasper นะคะ ชื่อ Jasper Johan นะคะ ส่วนต่อไปนี่เป็น board rail นะคะ ก็คือที่กันรอยไม่ให้แผ่นเป็นรอยนะคะ เวลาเราสไลด์กับรั้วกับราวอะไรแบบนี้นะคะ ร้าน Hope Fingerboard นะคะน่าจะอยู่เชียงใหม่นะคะ ซื้อจาก Shopee ค่ะ 130 บาท นี่ก็ทน แต่ว่าน็อตนี่เราของเราเองนะคะ เขาจะให้มาแค่ตัว board rail เท่านั้นนะคะ ต่อไปนี่ก็คือ truck truck คือตัวนี้นะคะ จะมาพร้อม bushing bushing ก็คือสีขาวตัวนี้ Dynamic truck นี่จะเป็นของอเมริกานะคะ ในราคา 1,850 บาทนะคะ 1,850 บาท เราซื้อจากร้านสนิกาวิลล่านะคะ ที่ประเทศไทยเราเอง สั่งออนไลน์นะคะ ประมาณ 2 วันก็ได้ของแล้วค่ะล้อมีชื่อล้อก็คือเป็น Oak wheels นะคะ มาจากประเทศโปรตุเกสนะคะ จริงๆเขาอยู่อันดับต้นๆ จะอันดับเมื่อ 4 ปีที่แล้วนี่เขาอยู่อันดับ 2 ของล้อ fingerboard ที่ดีที่สุดเลยนะคะ ถือว่าดีมากแล้วก็ทนมาก อันนี้ใช้มาก็หลายเดือนนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ เราสั่งซื้อจากร้าน Freeze นะคะ Freeze Fingerboard นะคะ ที่อยู่ในเพจ Facebook นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ มีอีกอันนึงก็คือ Rip Tape ก็เป็นของยี่ห้อ Black River นะคะ เป็นยี่ห้อดังเลย ก็เป็นของเยอรมนีนะคะ จะใช้ทนมากเหนียวหนึบ ยิ่งใช้ยิ่งเหนียว นี่โอเคเลยน้องบรีม จากร้าน Slack Shop การันตีมา ตอนแรกเอามาลองกล่องนึงก่อน โอ้โคตรดี ดีมากๆ โคตรทน ก็เลยจัดมาสไปกล่องนึง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสั่งบ่อยๆ ในราคา 500 บาทนะคะ กล่องหนึ่งก็จะมี 3 แผ่น แล้วก็มีแถมสติกเกอร์ของ Black River ด้วยนะคะ ลืมบอกราคา Oak Wheel Oak Wheel นี่อยู่ที่ราคา 1,750 บาทนะคะ โอเค หมดแต่เพียงเท่านี้จบแล้ว คือละเอียดมากนะคะ อันนี้คือละเอียดแล้ว ละเอียดแล้วเราจะไม่ทำคลิปที่ละเอียดกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้ลึกกว่านี้แล้ว โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ